พระจอมวังจึงนั่งตามข้อความยาก เป็นตุกนักเพราะกำหนึ่งนั้นถึงพี่ชาย จะกลับสู่นิเวศแค่ตานินพื้นแผ่นดินของยักษ์ นั้นจะสมความหมาย อยากจะสั่งไปในเมื่อครั้งมันพากาย อธิบายให้ฟ้าพยับ น้องตีกลับไป รับสมุดไปถึงแล้วบอกเขาด้วยว่าพ่อหรือแม่ยังคิดถึงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้พะยะค่ะ ก็จะกราบทูลเสด็จพี่เช่นนั้น และตลอดถึงเสด็จพี่ สบายผมจะส่งข่าวอะไรบ้างครับ ก็บอกด้วยนะน้องนะว่าทุกวันทุกเวลานี้พี่ไม่เป็นอันกินอันนอน เราพ้นให้เราฟังไงพอให้กังขา ทำไมเหรอนายเมืองนี้จึงเงียบอย่างนี้ เมืองอะไรอะเขาเรียก เขาเรียกเมืองโชพิรม องค์พระราชาหรือพระนางเจ้าได้สูญสิ้นพระชนชีพเลยแหละ ก็ยังคงมีแต่ฝ่ายหญิง โอ้ ฝ่ายหญิง ใช่ คือจันเจมฟ้า แล้วก็ผู้คนอื่นล่ะเมื่อหลังจากนั้นก็ผู้คนอื่นได้ตายไปสิ้นเปลืองเหมือนกัน หลังจาก ค่าย อหิวาระบาด ก็ไม่มีทางใดที่จะช่วยเหลือชีวิตฉันเลยยอดทองขา เสด็จพ่อแม่ก็ไม่มีทหารของเราก็ตายสิ้นเปลืองไปแล้ว ใช่ก็ ฉันนี้ดีกว่ากว่ายิ่งรีบปลีกตัวออกไปจากบรมราชวังและผมจะไปบอกกับมันว่าฝ่ายิ่งไม่มี ก็แต่มันเกิดการไม่เชื่อมันไล่จนไปหรือทอง ก็พยายามลบลีกปลีกตัวซะให้ตึงตีทุดไปเลยกัน รีบออกไปเดี๋ยวนี้เรียบร้อยไปเลยกัน โกหกยกความมาตามแผน จะบุกดินแดน โซ่ไปลงไม่สมัย ไม่อยากเชื่อว่าจ้า ทำให้ตาลายและบุกกะวังไพรคนเจ้าป่า มันชื่อวันนุชิต มันนี่แหละที่มากล่าวเรากับน้อง จันเจมฟ้าฝ่าหญิง แต่ตกลงกับมันเรือ ขอร้องว่าให้เขากลับก็ยังไม่ตกลงกลับนี่เท่ง ถึงมาเข้าไปแลกกัน กูแรงเลยมันโกรธ โอ้โห มันจริงงานในปากที่เปิ้นเคี้ยวอยู่ประเทศไทยเปิ้นไม่โกรธ แต่บัดบ้านเวลาเราไม่ต้องการให้กินแล้วแควกเข้าไปเลยนะ คลื่นแล้วก็บีบคออำรากออกมา โดดเลยกัน เฮ้ยเจ๊ได้จ้ากันดีดีอย่าง ในการที่มึงมาทำแบบนี้ก็ไม่ต้องตามกันมึงกินดีๆผู้หญิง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 นี่เราจะเอาได้เป็นเมียเราต้องหัวผู้หญิงรักเรากันแต่ถ้ามันไม่รักเราตึงอยู่ก็ไม่เป็นสุข เป็นสุขหรือไม่แต่กูจะเอา วันแรกยาไอ้พวกนี้พอ เอานั่นแหละแต่ก็เอามึงกัน เมื่อมันไม่เอาแล้วก็จะว่ายังไงก็ไม่ได้กันนั่นแหละก็ได้ ได้กันเพื่อ กูจะพาไป กักบริเวณไว้แล้วกูพยายามปนาวปนอทุกวัน